พระธรรมสรุดีบทที่18ปข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ข้าพระองค์รับพระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นศิลาเป็นป้อมปราการและผู้กอบกู้ของข้าพเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเป็นศิลาที่ข้าพเจ้าเข้าไปลีภัยทรงเป็นโลเป็นกำลังแห่งความรอดและเป็นที่มั่นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญแล้วข้าพเจ้าก็ได้รับการช่วยให้รอดพ้นจากเหล่าศัตรูบ่วงแห่งความตายพัฒนาการข้าพเจ้าไว้กระแสแห่งความหายณะท่วมท้นข้าพเจ้าบ่วงแห่งแดนผู้ตายรัดรอบตัวข้าพเจ้าบ่วงแล้วแห่งความตายอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้าในยามทุกโศข้าพเจ้า ร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้าพระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้าจากพระวิหารของพระองค์เสียงร่ำร้องของข้าพเจ้าไปถึงพระองค์ถึงพระกันของพระองค์แผ่นดินโลกสะเทือนเลื่อนลั่นรากของภูเขาทั้งหลายสั่นคลอนภูเขาเหล่านั้นสั่นสะเทือนเพราะพระองค์ทรงพระพิโรธ ควันพุ่งออกมาจากพระนาศิกเปเลวไฟเผาผลาญและทานไฟลูกโชนออกมาจากพระโอฐ์ของพระองค์พระองค์ทรงแหวกฟ้าสวรรค์และเสด็จลงมาเมฆมืดทึบอยู่ใต้พระบาทของพระองค์พระองค์ประทับเหนือเขรูปและทะยานมาเสด็จมาด้วยปีกแห่งกระแสลมพระองค์ทรงให้ความมืดปกคลุมอยู่รายรอบพระองค์ทรงให้เมฆฝนดำทะมึน ในท้องฟ้าอยู่รอบพระองค์แสงสว่างเจิดจ้าแห่งการปรากฏของพระองค์ผ่านหมู่เมฆออกมาด้วยสายฟ้าแลบและพายุลูกเห็บองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปล่งกัปนาตจากฟ้าสวรรค์พระสุรเสียงขององค์ผู้สูงสุดดังก้องทรงยิงลูกศรของพระองค์ทําให้เหล่าศัตรูระเจิดกระเจิงไปทรงส่งฟ้าแลบแวบวาบทําให้พวกเขา แต่พ่ายไปข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระองค์ทรงกำราบเมื่อลมพวยพุ่งออกจากพระนาสิกของพระองค์ภูเขาในทะเลก็เผยออกรากฐานของโลกก็ปรากฏพระองค์ทรงเอื้อมพระหัตจากเบื้องบนลงมายึดข้าพเจ้าไว้ทรงดึงข้าพเจ้าขึ้นจากห่วงน้ำลึกพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรูผู้ทรงอำนาจ จากปฏิปักษ์ผู้แข็งแกร่งกว่าข้าพเจ้าพวกเขาบุกโจมตีในยามที่ข้าพเจ้าประสบภัยพิบัติแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงค้ำชูข้าพเจ้าไว้พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมายังที่กว้างขวางทรงช่วยข้าพเจ้าไว้พระทรงปิติยินดีในตัวข้าพเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตอบแทนข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้าทรงปูนบำเหน็จแก่ข้าพเจ้าเนื่องจากข้าพเจ้า เป็นคนมือสะอาดเพราะข้าพเจ้ารักษาทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าไม่ได้ทำชั่วโดยหันไปจากพระเจ้าของข้าพเจ้าบทบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ได้หันไปจากกฎหมายของพระองค์ข้าพเจ้าไร้ตํตำหนิต่อหน้าพระองค์และได้รักษาตนให้พ้นจากบาปองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปูนบำเหน็จแก่ข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า ตามที่ทรงเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาดต่อผู้ที่ซื่อสัตย์ทรงสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ไร้ทิฏฐิทรงสำแดงพระองค์ว่าไร้ทิฏฐิต่อผู้ที่บริสุทธิ์ทรงสำแดงพระองค์ว่าบริสุทธิ์แต่กับผู้ที่คดโกงทรงสำแดงพระองค์ว่าฉลาดหลักแหลมพระองค์ทรงช่วยผู้ที่ถ่อมใจให้รอดพ้นส่วนผู้ที่หยิงพยองทรงทำให้ตกต่ำลง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงรักษาประทีพของข้าพระองค์ให้โชดช่วงพระเจ้าของข้าพระองค์ทรงเปลี่ยนความมืดมนของข้าพระองค์ให้กลายเป็นความสว่างข้าพระองค์สามารถตะลุยกองทัพได้ด้วยความช่วยเหลือจากพระองค์และข้าพระองค์ปีนข้ามกำแพงเมืองได้โดยพระเจ้าของข้าพระองค์สำหรับพระเจ้าวิถีของพระองค์นั้นดีพร้อม พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีข้อผิดพลาดพระองค์ทรงเป็นโล่สำหรับทุกคนที่เข้าลีภัยในพระองค์ใครเล่าเป็นพระเจ้านอกจากพระยาเวผู้ใดเล่าคือพระศิลาเว้นแต่พระเจ้าของเราพระเจ้านี่แหละทรงเป็นผู้ประธานกำลังแก่ข้าพเจ้าทรงกระทําให้หนทางของข้าพเจ้าดีพร้อมพระองค์ทรงกระทําให้เท้าของข้าพเจ้าเป็นเหมือนเท้ากว่าง ทรงทำให้ข้าพเจ้ายืนอยู่บนที่สูงได้พระองค์ทรงฝึกมือของข้าพเจ้าให้พร้อมรบแขนของข้าพเจ้าจึงสามารถโกงคันธนูทองสำริดได้พระองค์ประทานโล่แห่งชัยชนะของพระองค์แก่ข้าพระองค์และทรงคั้มชูข้าพระองค์ไว้ด้วยพระหัตถ์ขวาพระองค์ทรงน้อมพระองค์ลงเพื่อกระทําให้ข้าพระองค์ยิ่งใหญ่พระองค์ทรงประทําให้ทางที่ข้าพระองค์เดินนั้นกว้างขวาง เพื่อข้าพระองค์จะไม่พลาดล้มข้าพระองค์รุกไล่ศัตรูจนทันข้าพระองค์ไปหาหลังกลับจนกระทั่งพวกเขาถูกทำลายข้าพระองค์บทขยี้จนพวกเขาไม่อาจลุกขึ้นมาได้อีกพวกเขาสยบอยู่ใต้เท้าของข้าพระองค์พระองค์ประทานกำลังให้ข้าพระองค์แข็งแกร่งพร้อมรบทรงกระทำให้บรรดาปฏิปักษ์ของข้าพระองค์หมอบแทบเท้าข้าพระองค์ พระองค์ทรงกระทําให้ศัตรูของข้าพระองค์ถอยหนีไปข้าพระองค์ทำลายล้างปฏิปักษ์ของข้าพระองค์พวกเขาร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครช่วยเขาร้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่พระองค์ไม่ทรงตอบข้าพระองค์จึงบทขยี้พวกเขาแหลกละเอียดเป็นผงทุลีพุ้งไปในสายลมข้าพระองค์เหยียบย่ำพวกเขาเหมือนเหยียบโคลนตามถนนพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ จากการโจมตีของฝูงชนทรงตั้งข้าพระองค์ให้เป็นประมุขของประชาชาติทั้งหลายผู้คนที่ข้าพระองค์ไม่รู้จักก็มาสวามิภักดิ์ต่อข้าพระองค์ทันทีที่ได้ยินถึงข้าพระองค์พวกเขาก็เชื่อฟังข้าพระองค์คนต่างชาติมาสยบต่อข้าพระองค์พวกเขาล้วนเสียขวัญต่างก็ตัวสั่นออกมาจากที่มั่นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระชนอยู่ ขอถวายสรรเสริญแด่พระศิลาของข้าพระองค์ขอพระเจ้าพระผู้ช่วยรอดของข้าพระองค์ส่งเป็นที่ยกย่องเทิดทูนพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงแก้แค้นให้ข้าพระเจ้าผู้ทรงกระทำให้ประชาชาติต่างๆยอมสยบต่อข้าพระเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพระเจ้าให้รอดพ้นจากเหล่าศัตรูพระองค์ทรงเชิดชูข้าพระเจ้าไว้เหนือข้าศึกทั้งหลายทรงกอบคู่ข้าพระเจ้าจากหมู่คนอมหิทธ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะเหตุนี้ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ในหมู่ประชาชาิทั้งหลายจะร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระองค์พระองค์ประทานชัยชนะยิ่งใหญ่แก่กษัตริย์ที่ทรงเลือกสรรไว้ทรงสำแดงความกรุณาอย่างไม่หยุดยัง้งต่อผู้ที่พระองค์ทรงเจิมตั้งไว้คือดาวิดและวงวานของเขาสืบไปเป็นนิต